สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้นะคะก็คือชั่วโมงของรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะเรียนนะคะการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะ มีตัวส่วนเท่ากันก็คือมีตัว ข้างล่างเท่ากันนะคะ นัดกำลังระบายสีรูปสองรูปนะคะ โดยรูปที่หนึ่งนะคะนักเรียนดูนะคะ รูปที่หนึ่งนะคะระบายสีเทา ระบายสีเทานะคะนักเรียนดูมีสีเทาอยู่ หนึ่งส่วนนะคะสีเทาหนึ่งส่วนก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ของรูปนะคะ ต่อไปนะคะรูปนี้ก็ระบายสีม่วงนะคะ สองส่วนนะคะระบายสีม่วงสองส่วนก็คือ เศษสองส่วนสี่ของรูปนะคะ เราจะเห็นว่านะคะจะมีส่วนที่ระบายสีแล้วนะคะระบายสีแล้วก็จะมีสีม่วงสอง สองส่วน แล้วก็สีเทาหนึ่งส่วนนะคะแสดงว่ามีส่วนที่ระบายสีแล้วสามส่วน ก็จะเป็นเศษสามส่วนสี่ของรูปนะคะ ในการหาว่าเราระบายสีแล้วเท่าไหร่นะคะเราก็เอาส่วนที่ระบายสี ที่เป็นสีเทานะคะก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่ มาบวกกับ ส่วนที่ระบายสีสีม่วงก็คือเศษสองส่วนสี่นะคะมาบวกกันแบบนี้นะคะ แล้วนะคะเราก็เอา ตัวเศษมาบวกกันนะคะโดยโดยที่ตัวส่วนยังคงเดิมก็คือเลขสี่นะคะคือข้างบนบวกกันนะคะหนึ่งบวกสอง แล้วก็ขีดเส้นขั้นแล้วก็ ตัวส่วนของเราก็จะเป็นสี่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องเอามาบวกกันนะคะตัวส่วน เราก็จะได้ว่า ส่วนที่ระบายสีก็คือเศษสาม ส่วนสี่นะคะนักเรียน ต่อไปรูปที่สองนะคะที่นัดระบายไว้นะคะ เขาจะแบ่งเป็นทั้งหมด แปดส่วนนะคะ แบ่งทั้งหมดแปดส่วนนะคะโดยส่วนที่ระบายสีเทานะคะจะมีสองส่วนนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่ระบายสีเทาเศษสองส่วนแปดของรูปนะคะ และส่วนที่ระบายสีม่วงนะคะสีม่วงจะมีสี่ส่วนนะคะสีม่วงสี่ส่วนก็จะเป็นเศษสี่ส่วนแปดของรูปนะคะ อ่าเราจะเห็นว่าส่วนที่ระบายสีแล้วนะคะก็จะมีสีเทาสองส่วนแล้วก็ สีม่วงสี่ส่วนนะคะก็จะเป็นส่วนที่ระบายสีเศษหกส่วนแปดของรูปนะคะ โดยการหาของเราก็เหมือนเดิมค่ะอ่าเอาเศษสองส่วนแปดก็คือส่วนที่เป็นสีเทามาบวกกับเศษสี่ส่วนแปดก็คือส่วนที่เป็นสีม่วงมาบวกกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอา ตัวเศษมาบวกกันก็คือสองบวกสี่นะคะสองบวกสี่แล้วก็เส้นขั้นนะคะและแปดก็คือตัวส่วนของเราก็เป็นแปดตัวเดียวเลยไม่ต้องเอามาบวกกันเนาะ เราก็จะได้ อ่าส่วนที่ระบายสีทั้งหมดก็คือ เศษหก ส่วนแปดนะคะ อ่ะจากตัวอย่างเมื่อกี้นะคะเราก็จะสรุปได้ว่าการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะที่มีตัวข้างล่างเท่ากันนะคะให้นำตัวเศษมาบวกกันก็คือตัวข้างบนมาบวกกันได้เลยโดยตัวส่วนต้องคงเดิม นะคะตัวส่วนเป็นตัวเดิมไม่ต้องเอามาบวกกับใครนะคะแต่ตัวเศษให้เอาบวกกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการลบเศษส่วน ที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะเมื่อกี้เป็นการบวกต่อไปเป็นการลบอ่าตัวส่วนเท่ากันก็คือตัวข้างล่างเท่ากันนะคะ เขาบอกว่าปิ่นมีขนมนะคะปิ่นมีขนมเศษสามส่วนสี่ของก้อนนะคะ อ่าขนมก้อนนี้จะแบ่งเป็นทั้งหมดสี่ส่วนแต่จะมีอยู่ ปิ่นจะมีแค่สามส่วนนะคะ ต่อไปเป็นยังไงอ่าปิ่นก็รับประทานไป หนึ่งส่วนอ่าของก้อนนะคะ ปิ่นรับประทานไปเศษหนึ่งส่วนสี่ของก้อนนะคะ จะเห็นว่านะคะปิ่นจะเหลือขนมอยู่สองชิ้นหรือว่าสองส่วนนะคะ อ่าก็จะเหลือขนมอยู่เศษสองส่วนสี่ของก้อนแบบนี้นะคะ อ่าวิธีการหาถ้าไม่มีรูปภาพเนาะเราก็ต้องเอาส่วนที่มีนะคะที่มีก็คือเศษสามส่วนสี่มาลบกับส่วนที่กินไปก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่ แบบนี้เนาะ ดังนั้นนะคะ อ่าเราก็เอาข้างบน ข้างบนก็คือสามมาลบกับหนึ่ง สามมาลบกับหนึ่งและขีดเส้นคั่นตามด้วยตัวส่วนก็คือสี่ตัวเดียวตัวเดิมนะคะไม่มีการลบกันนะคะ อ่าเราก็จะได้ว่า ขนมที่เหลือทั้งหมดคือเศษสองส่วนสี่ของก้อนนะคะ ต่อไปนะคะต้อยนะคะมีขนมเศษห้าส่วนหกของก้อนก็คืออ่าขนมก้อนนี้แบ่งเป็นหกส่วนนะคะแต่ต้อยมีอยู่ห้าส่วนแบบนี้เนาะ อ่าต้อยก็รับประทานไปสองชิ้นนะคะหรือสองก้อนนะคะ อ่าก็จะเหลือ ขออภัยค่ะรับประทานไปเศษสองส่วนหกของก้อนก็คือรับประทานไป สองชิ้นหรือสองส่วนแบบนี้เนาะ อ่าเราจะเห็นว่าต้อยนะคะเหลือขนมอยู่ สามส่วนหรือสามชิ้นนะคะ อ่าก็คือเศษสามส่วนหกของก้อนนะคะ วิธีการหานะคะก็คือเอาส่วนที่มีนะคะคือเศษห้าส่วนหก มาลบกับส่วนที่กินไปก็คือเศษสองส่วนหก เหมือนเดิมเลยก็คือเอาตัวเศษนะคะตัวเศษมาลบกันก็คือห้าลบสองแล้วก็ขีดเส้นคั่นแล้วก็ข้างล่างก็คือตัวส่วนของเราคือหกนะคะ ก็จะได้ว่ามีขนมที่เหลือทั้งหมดคือเศษสาม ส่วนหก นะคะ จากตัวอย่างนะคะเราก็จะเห็นว่าการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะตัวส่วนก็คือตัวข้างล่างเท่ากัน ให้เรานำตัวเศษลบกันเลยตัวเศษคือตัวข้างบนมาลบกันโดยตัวส่วนหรือตัวข้างล่างก็คงเดิมไม่ต้องเอาไปลบกันนะคะ อ่ะเพื่อเป็นการเข้าใจง่ายขึ้นเรามาดูตัวอย่างเลยนะคะ เขาบอกว่าให้หาผลบวก ให้หาผลบวกนะคะข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือ เศษหนึ่งส่วนสาม บวกกับเศษหนึ่งส่วนสามอ่ะ เราก็มาทำเขียนเท่ากับก่อน อ่ะตามนิยามก็คือถ้าบวกกันนะคะแล้วตัวส่วนตัวส่วนเท่ากันคือตัวข้างล่างเท่ากัน นะตัวล่างของเราคือสามกับสามเท่ากันเราก็สามารถเอาตัวข้างบนหรือว่าตัวเศษมาบวกกันได้เลยนะคะอ่าหนึ่ง บวก หนึ่ง อ่าขีดเส้นขั้น หนึ่งเส้นและเขียนสามไว้ อ่าแบบนี้สามเอามาตัวเดียวนะคะไม่ต้องเอามาบวกกันเนาะ เราก็จะได้คำตอบของเราแล้วก็บวกกันได้เลยหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง อ่า ขีดเส้นขั้นและสามเหมือนเดิม ดังนั้นข้อนี้นะคะตอบเศษสองส่วนสามนะคะง่ายๆนะคะ ต่อไปข้อสอง เศษสามส่วนเก้าบวกกับเศษห้าส่วนเก้านะคะเราจะเห็นว่าตัวเศษของเรา ขออภัยค่ะตัวส่วนของเรานะคะเท่ากันก็คือเก้ากับเก้านะคะข้างล่างเราก็สามารถเอาตัวเศษข้างบนมาบวกกันได้เลย นะคะสาม บวก ห้า อ่ะแล้วก็ขีดเส้นขั้นปึ๊บ และเก้าเขียนหนึ่งตัว ปึ๊บแบบนี้ เราก็จะได้คำตอบแล้วโดยการบวกกันก็คือสามบวกห้า นะคะเป็นแปด ส่วนอ่า ข้อนี้ตอบเศษแปดส่วนเก้านะคะนักเรียน ต่อไปข้อสามนะคะเศษสี่ส่วนสิบสองบวกกับ เศษห้าส่วนสิบสอง อ่าเขียนเครื่องหมายเท่ากับ ปึ๊บอ่าแล้วก็เอาสี่ บวก ห้า ส่วนกับสิบสอง อ่ะแล้วก็บวกได้เท่าไหร่คะนักเรียนบวกได้เก้า ส่วน สิบสองนะคะ อ่าแบบนี้ง่ายๆนะคะถ้าตัวส่วนเท่ากันหรือว่าตัวข้างล่างเท่ากันเราสามารถเอาตัวข้างบนมาบวกกันได้เลยโดยตัวส่วนข้างล่างให้คงเดิมนะคะไม่ต้องไปบวกกัน ต่อไปตัวอย่างต่อไปนะคะ ให้หาผลลบค่ะ ข้อนี้หน้านี้ให้หาผลลบเนาะ ข้อหนึ่งนะคะ เศษห้าส่วนหกลบกับเศษสองส่วนหก อ่าเราจะเห็นว่าตัวส่วนของเราเท่ากันก็คือหกนะคะ ข้างล่างคือหกเท่ากันก็ข้างบนก็ลบกันได้เลย ห้าลบสอง แล้วก็ขีดเส้นคั่น แล้วก็หกข้างล่างนี้ แล้วก็จะได้เท่ากับอ่ะห้า ห้าลบสองนะคะ เท่ากับสาม อืมข้อนี้ตอบเศษสามส่วนหกนะคะ ต่อไปข้อสองนะคะ โจทย์ก็คือ อ่า เศษหกส่วนเจ็ดลบกับเศษสองส่วนเจ็ดนะคะ ข้างล่างเท่ากันนะคะ เราก็เอาข้างบนมาบวกกันได้เลย หกลบอ่ะเอามาลบกันนะคะ สอง ส่วนเจ็ด ปึ๊บอ่า หกลบสองเหลือสี่ ส่วนเจ็ด อ่า เรียบร้อยนะคะ ข้อนี้ตอบเศษสี่ส่วนเจ็ด นะคะ ต่อไปข้อสามนะคะ เศษเจ็ดส่วนสิบลบกับเศษสี่ส่วนสิบนะคะ ส่วน ส่วนเท่ากันก็สามารถเอาเศษมาบวกกันได้เลย เออมาลบกันได้เลยนะคะ อ่าเจ็ดลบ สี่ ส่วนสิบ ปึ๊บอ่า เจ็ดลบสี่ได้สาม ขีดเส้นคั่น สิบ อ่าข้อนี้ตอบเศษสามส่วนสิบนะคะ อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนพอจะเข้าใจไหม ถ้า ตัวส่วนเท่ากันหรือว่าตัวข้างล่างเท่ากัน ข้างบนเราสามารถจับลบจับบวกกันได้ปกติ แต่ตัวส่วนหรือตัวข้างล่างต้องเป็นตัวเดิม ไม่ต้องมาลบมาบวกกันนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอฝากให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะที่หน้า แปดสิบ ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ